น้องชายคนดังอย่างนักร้องสาวเฌอปราง BNK48 นะคะ คือเมื่อคืนที่ผ่านมาพลัดตกตึกที่คอนโดค่ะ วันนี้ครอบครัวเองเสียใจแต่ก็ไม่ได้ติดใจสาเหตุในการตายนะคะ ทางด้านของนางสาวเฌอปรางอารีกุลซึ่งเป็นหนึ่งในสมาชิก BNK48 ก็มาพร้อมกับครอบครัวค่ะ เดินทางมาที่นิติเวชศาสตร์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นะคะทีมข่าวช่อง8แสดงความเสียใจด้วยนะคะ น้องชายของเธอค่ะนายชาญอารีกุลอายุ 19 ปี พลัดตกตึกจากชั้น คอนโดแห่งหนึ่งย่านธนบุรีนะคะ เมื่อคืนที่ผ่านมานี้เองค่ะ เจ้าหน้าที่ได้นำร่างออกจากอาคาร ครอบครัวแน่นอนเสียใจเป็นที่สุดนะคะแล้วก็ร่างของผู้เสียชีวิตจะถูกนำขึ้นรถไปบำเพ็ญกุศลที่ศาลา 6 วัดราชบำรุง เพชรเกษม 69 ค่ะ กำหนดพิธีรดน้ำศพในวันนี้ก็คือเวลา 16:30 น.แล้วก็เวลา 18 นาฬิกาจะมีการสวดพระอภิธรรมศพนะคะ แล้วก็จะมีพิธีจนถึงวันที่ 4 มีนาคม แล้วก็จะฌาปนกิจกันในวันที่ 5 มีนาคมค่ะ เฌอปรางบอกว่าทางครอบครัวเองไม่สะดวกที่จะให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ อยากให้เรื่องนี้เป็นเรื่องของภายในครอบครัว ส่วนรายละเอียดทางคดีนั้น ให้เป็นเจ้าหน้าที่ของตำรวจเนี่ยเป็นคนติดตาม เรื่องราวรายละเอียดขอขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้ต่อความสูญเสียในครั้งนี้ แล้วก็ขอความร่วมมือสื่อมวลชนทุกคนเลยนะคะ เธอบอกว่าไม่อยากจะให้นำภาพจากกล้องวงจรปิดที่เห็นว่าน้องชายก่อนจะเสียชีวิตนำไปเผยแพร่แบบนี้นะคะ เพราะเป็นภาพที่หลุดออกมาไม่ได้ออกมาจากทางครอบครัวค่ะ ฟังเลยค่ะเฌอปรางค่ะ
ขออนุญาตอยู่กับครอบครัว
เบื้องต้นไว้กี่วันยังไงคะ
เดี๋ยวยังไม่มีกำหนดแก้นไปนะคะรอทางสถาน
แต่เดี๋ยวยังไม่สะดวกปะทะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณมาก
ขอบคุณจ้ะ
เสียใจด้วยนะคะ
ส่วนสาเหตุการตกมาจากที่สูงแบบนี้ทางด้านของพันตำรวจเอกเศรษฐศักดิ์ยิ้มเจริญ ท่านรองผู้บังคับการตำรวจนครบาล 8 บอกว่าอย่างนี้ค่ะ จากการประชุมชุดสืบสวน พบว่าผู้เสียชีวิตเองอาจจะมีปัญหากับแฟนสาวก่อนหน้านี้ บางทีอาจจะน้อยใจ ก็เลยตัดสินใจทำแบบนี้นะคะ ซึ่งจากการตรวจสอบภายในห้องพักก็คือน้องชายของเฌอปรางเนี่ยตกลงมาจากชั้น 9 คอนโดนี้มี 27 ชั้นนะคะ คือตอนไปตรวจสอบเบื้องต้นก็ไม่เจอว่ามีเหตุบุคคลใดอยู่ในห้องหรือไม่พบสิ่งผิดปกติอื่นใด ที่อาจจะเป็นแรงจูงใจในการก่อเหตุค่ะ ส่วนประเด็นที่ว่าผู้ตายอาจจะมีประเด็นดื่มสุราจนมึนเมาก่อนจะตัดสินใจก่อเหตุหรือไม่นั้น เดี๋ยวต้องรอทางแพทย์ตรวจปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือดให้แน่ชัดอีกครั้งหนึ่งก่อนนะคะ ถึงจะระบุสาเหตุได้นะคะ ก็เบื้องต้นแพทย์นิติเวชระบุมาค่ะว่าอวัยวะภายในฟกช้ำฉีกขาดเนื่องจากตกลงจากที่สูง และทางครอบครัวเองก็ไม่ได้ติดใจถึงสาเหตุการตายนะคะ ทีมข่าวช่อง8แสดงความเสียใจด้วยอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ข่าวช่อง8 ครบเครื่องเคียงข้าง